แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ
กลับมาช่วงสินค้าดี NBT ช่วยขายนะครับวันนี้มีของอร่อยมากมายมาให้คุณผู้ชมได้ลิ้มรสกันนะฮะผ่านหน้าจอของเราครับกับกลุ่มแปรรูปผักหวานป่าบ้านเพียงใบจากจังหวัดสระบุรีมีทั้งทองม้วนปั้นขลิบชาผักหวานแล้วก็มีต้นกล้ามาด้วยสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
พี่หนมที่มาของเรายังไงฮะมาเริ่มต้นเป็นผักหวานเอามาใส่ทองม้วนใส่ปั้นขลิบได้ยังไงฮะ
ค่ะก็เริ่มแรกเราก็ปลูกผักหวานค่ะ แล้วทีเนี้ยมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่าผักหวานน่ะ หน้าฝนน่ะมันจะต้องพักต้นใช่ไหมคะ
อืม
พอเราพักต้นอย่างเงี้ยเราเก็บยอดขายก็ได้เป็นบางส่วนแล้วมันจะเหลือใบที่แบบมันจะแก่ไวมาก ใช่เราก็เลยเอาใบรองอ่ะมาแปรรูปเป็น ขนมพวกเนี้ยค่ะ แล้วใบล่างสุดอะที่เราไม่ใช้ประโยชน์ของเขาอะเราต้องทิ้งใช่ไหมคะเราก็มาทำเป็นชาใช่เราก็มาทำเป็นชาผักหวานค่ะยอด
ครับ มันแก่ใช่ไหม คือปกติ
เราก็เก็บขายได้ปกติค่ะ
คือในพื้นที่มันเยอะขนาดไหนฮะ
โอ้โหปลูกทั้งภาคตำบลนะคะภาคอำเภอบ้านหมออะค่ะมันเยอะมากค่ะ
อืม ครับ
ส่วนมากเราก็จะขายให้พ่อค้าคนกลางเนาะค่ะแล้วทีนี้เราก็มาว่า ราคามันก็จะมีขึ้นมีลงตามท้องตลาด
อืม ครับ
ค่ะเราก็มาคิดกันแบบรวมกลุ่มเพื่อมาแปรรูปเป็น ผลิตภัณฑ์แปรรูปผักหวานเนี่ยค่ะ
รวมกลุ่มกันมานานแค่ไหนแล้วฮะ
ตอนนี้7 ปีแล้วค่ะเข้าปีที่8แล้วค่ะ
นะฮะ คือไอ้ส่วนที่เราใช้มาเป็นส่วนผสมของขนมเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ตอนเหมือนเก็บยอดผักหวานไปขายด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ปกติเก็บนี่เก็บใบอ่อนแบบนี้เก็บยอดมันไป
เก็บยอดขายอย่างเดียวค่ะแล้วใบรองลงมาเราก็คือต้องทิ้งอ่ะแต่ทีเนี้ยเราไม่อยากทิ้งของเขาเพราะว่ามันยังมีประโยชน์อีกเยอะกับผักหวานนะคะเราก็เลยนำ
ใบที่ อืม ครับ
ตัวนั้นอ่ะมาแปรรูป
ครับ
ค่ะ
7 ปีผ่านมรสุมช่วงวิกฤตโควิด -19 มาด้วย
โอ้โควิดนี่ขายดีมากขายแบบออนไลน์นี่มาคือไม่ได้พักกันเลยอะค่ะผลิตกันทั้งวันทั้งคืนเลยค่ะเพราะว่ามันส่งออกใช่ไหมคะส่งต่างจังหวัด
ครับ ครับ อืม
ค่ะส่งเข้ากรุงเทพเข้าไปเชียงใหม่ไป ภาคอีสานอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ ที่อื่นวิกฤตตอนโควิดแต่ขนม
แต่ขนมเราไม่วิกฤตเลยค่ะ
ไม่วิกฤตนะยิ่งโควิดยิ่งขายดี
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ้าวแล้วแต่ ประสบการณ์ของแต่ละคน
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาดูหน่วยงานภาครัฐฮะโอ้โหขนมแบบนี้ยิ่งเจอโควิดยิ่งขายดี
ค่ะ
ของเราเข้ามาเสริมในช่วงไหนยังไงฮะ
คืออย่างนี้นะคะ กระทรวงแรงงานเนี่ย เราตระหนักดีนะคะว่าช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยประชาชนจะมีปัญหาละ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติภัยจากโควิดอย่างที่ทุกท่านทราบอยู่แล้ว เราก็เลยจะเข้าไปช่วยให้ทุกท่านได้มีอาชีพนะคะแล้วก็มีรายได้
ครับ
แต่การที่จะเข้าไปช่วยของเราเนี่ยเราจะไปกันในภาคของ5เสือท่านที่ทุกท่านทราบนะคะคือหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงานก็จะมีสำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานกรมการจัดหางาน กรมพัฒนาฝีมือแรงงานกรมสวัสดิการคุ้มครองแรงงานและก็สำนักงานประกันสังคมซึ่ง5เสือเนี่ยเราจะบูรณาการลงไปร่วมกันนะคะแต่การขับเคลื่อนกลุ่มแม่บ้านเหล่านี้กลุ่มชุมชนเหล่านี้จะขับเคลื่อนโดยกลไกจากอสรอสรก็คืออาสาสมัครแรงงานซึ่งกลุ่มคนที่เป็นอาสาสมัครแรงงานทุกท่านทุกตำบลในจังหวัดสระบุรีเนี่ยก็จะเข้าไปสำรวจนะคะว่าประชาชนในพื้นที่ของเขาเนี่ยเดือดร้อนต้องการให้เราไปช่วยเรื่องอะไรเมื่อจากการสำรวจแล้วเนี่ยก็ต้องมีการผ่านคณะกรรมการหมู่บ้านชุมชนเสร็จแล้วก็เป็นโครงการส่งมาที่สำนักงานแรงงานจังหวัดนะคะเราก็จะลงมาช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงบประมาณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการฝึกอบรม ตลอดจนถึงเรื่องความปลอดภัยนะคะแล้วก็สิทธิประโยชน์ด้านประกันสังคมก็เป็นในภาคของภาครัฐ
ครับผม ครับแล้วอย่างของเรากลุ่มนี้เนี่ยเราเข้ามาตรงเป้าตรงไหนฮะ
เข้าไปในช่วงโควิดอย่างที่คุณสนมบอกอะค่ะพอดีช่วงจังหวะ
อ่า อ่า
ช่วงนั้นว่างแล้วรัฐบาลเนี่ย ช่วยเรื่องนี้มากใช่ไหมคะประชาชนตกงานพอเราเอางบของเราไปลงเนี่ยก็เพิ่มรายได้ละฝึกทักษะก็ upskill พวกเขาก็เนี่ยค่ะเป็นที่มาของ
อืม อืม
ผักหวาน
ครับ
ทำ ขนมที่มาจากผักหวานซึ่งทุกคนมองว่ามันเป็นผักธรรมดาแต่มันสามารถนำมาประกอบเป็นขนมเป็นผลิตภัณฑ์ก็เท่ากับสร้างชื่อเสียงให้เขาได้อีก
อืม ใช่ อ่า
นะคะก็เป็นที่มาของโครงการของหน่วยงานของรัฐที่ลงไปช่วย
นะฮะ ครับ
เราสามารถช่วยได้เราไม่ใช่ช่วยแค่เฉพาะช่วงโควิดนะคะเราก็จะมีโครงการของเราดีๆก็ลงไปสนับสนุน
ช่วยอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
ครับผมพี่หนม
ค่ะ
ตอนแรกรวมกลุ่มกันเอาละในพื้นที่มันมีผักเยอะผักหวานเยอะ
ค่ะ ค่ะ
นะฮะแล้วก็เก็บส่วนหนึ่งที่มันไม่ได้ใช้ขายเป็นยอดไปแบบนั้น
ค่ะ
ทำไมถึงคิดเอามาใส่ตรงนี้ตามทำตามที่หน่วยงานแนะนำเลยไหมฮะหรือว่ามันมีไอเดียอะไรตอนนั้น
ก็มันมีบางส่วนนะคะว่าจัดตั้งกลุ่มเนี่ยเราจะทำขนมอะไรเพื่อแบบเหมือนเสริมรายได้ให้กับครัวเรือน
ครับ
ค่ะ เราก็เลยมาคิดว่าทองม้วนเนี่ยมันง่ายที่สุด
ทำง่าย
ใช่ทำง่ายแต่จริงๆมันก็ไม่ง่าย
อืม มันก็ไม่ง่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันก็ไม่ง่ายอันนี้ก็กว่าจะประสบผลสำเร็จได้ก็ต้อง2 ปีผ่านไป
ลองผิดลองถูก 2 ปีเลยเหรอฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ2 ปีเลยค่ะ
กว่าจะได้สูตรอร่อยอร่อยแบบนี้
ใช่ ใช่ค่ะ
อร่อยจริงๆผมชิมไปแล้วคุณผู้ชมนะฮะไปเอารสด้วยไงฮะเราปรับทำไปปรับ
ค่ะ เราปรับใช่เราต้องปรับสูตรอยู่ ทุกวันทุกวันอ่ะจนมันได้สูตรนี้พอสูตรนี้ปุ๊บอ่ะมันพอเราออกตลาดอย่างเงี้ยมันก็โอเคเลยค่ะ
หวานกรอบกลมกล่อมพอดีหอมนะฮะ
ค่ะใช่ค่ะ
เอาจริงๆเนี่ยมันจะมี
มันจะเป็นรสชาติเอกลักษณ์ของทางกลุ่มเราเลยค่ะค่ะ
นะฮะถ้ามองด้านนอกเนี่ยก็จะมี ใบของผักหวานแทรกหน่อยไม่เยอะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมากนะฮะแล้วก็ให้ประโยชน์ด้วยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะฮะอันแรกที่ทำคือเป็นทองม้วนแบบนี้
ทองม้วนค่ะ
เริ่มทองม้วนก่อนลองผิดลองถูก2 ปี
ใช่ค่ะ
แล้วนานแค่ไหนฮะมาเกิดเป็นปั้นขลิบแบบนี้
ปั้นขีบแบบนี้เมื่อช่วงโควิดอะค่ะ มันจะไปทองม้วนอย่างเดียวไม่ได้แล้ว
ครับ
ผักหวานเราก็ มันก็ขายยากนิดนึงเพราะว่าโควิดเนาะตลาดเขาก็ไม่มีคนเดินแล้วเวลามันสั่งส่งมันก็ลำบาก
อืม
ในการขนส่งค่ะเราก็เลยมาคิดในเรื่องของพอดี
ครับ
แรงงานเขาเข้ามาช่วย
อืม
ในเรื่องของการ เนี่ย
ทำแพ็กเกจ
ทำใช่เนี่ย
แพ็กเกจนี้แรงงานสอน
ในเรื่องของไอ้นี่ในนี้ในขนมตัวขนมค่ะ
เรา
อืม
ไส้ว่าเราจะทำอะไรต่อจากทองม้วนค่ะ
อืม
ขออนุญาตค่ะ
เราก็เลยมา
ครับ
ก็อย่างที่ชี้แจงเมื่อกี้ว่าเรามีหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน5หน่วย
ห้าเสือแรงงาน
ก็
ค่ะ
ครับ
คือพัฒนาฝีมือแรงงานเรามีอาจารย์เรามีวิทยากรก็เลยลงไปช่วยเขาดูเรื่องนี้
อืม ครับผมคือบอกสูตรบอกอะไรหมดเลย
ค่ะ
ประมาณนั้น
ค่ะ
นะฮะเอาผักหวานไปใส่ยังไงมันจะไม่ไปกวนรสชาติแล้วเสริมให้อร่อยกว่าเดิม
ค่ะ
แล้วอร่อยจริงๆคุณผู้ชมไม่รู้รสชาติว่าเป็นผักเลยนะ
ค่ะไม่
เด็กทานได้เลย
ทานได้เลยค่ะแล้วเด็กอ่ะมันจะมีหอมเป็นส่วนผสมและเด็กบางคนจะไม่ทานหอม
อืม อืม
ในตัวนี้ใช่ไหมมันก็จะมีหอมแล้วก็มีผักหวานเข้าไป
ครับ มีทั้งผักมีทั้งหอมเด็กไม่กินนะ
ใช่แล้วเด็ก ไม่สนใจว่ามันจะเป็นอะไรแต่ว่าพอนะแล้ว
<laughs> กินอร่อย อืม
บางทีอ่ะจะมีแบบว่า
ครับ
เขาซื้อไปแล้วใช่ไหมเขาจะบอกว่าย่าย่าเนี่ยแบบเนี้ยเอาแบบเนี้ยแต่ว่าเด็กอ่ะจะไม่รู้ว่ามันคืออะไรใช่ย่าย่าเอาแบบเนี้ยเขาจะเก็บกระปุกเอาไว้ค่ะ
ครับ อืม ไม่รู้หรอกว่ามันมีผัก นะฮะ ครับผมนะฮะเอามาวันนี้นะฮะคุณผู้ชมชมอยู่เชื่อว่าหลายท่านเนี่ยแหมนอกจากจะให้บุตรหลานแล้วคงจะอยากทานเองด้วยฮะ
ค่ะ
กระปุกแบบนี้ปกติขายเท่าไหร่ครับ
25 บาทค่ะ
25 บาทนะฮะแบบนี้
ค่ะ แบบนี้สำหรับพักเบรกอะ10 บาทค่ะ
พักเบรก10 บาทอุ้ยไม่แพงนะ
ค่ะ ค่ะ
ได้เยอะด้วยเนี่ยผมว่าโอ้โหทานอิ่มเลยล่ะ
อันนี้ส่วนมากเขาจะซื้อเยอะๆอะ10 บาทอะเขาไม่ได้ซื้อกระปุกเดียว
10 บาท 25นะฮะข้าวเกรียบข้าวเกรียบ
ค่ะ ข้าวเกรียบ30ค่ะ
30 บาทแล้วก็นี่มีชาด้วยนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ชา
ชานี้เราแค่ทำไว้จัดกระเช้าเฉยๆเราไม่ได้วางตามท้องตลาดใช่ใช่ค่ะ
ยัง ไม่ได้ขาย นะฮะอนาคต
มีแน่นอนค่ะ
มีแน่นอนนะฮะกำลังทดสอบอยู่นะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
วันนี้มีราคาพิเศษให้ไหมฮะจาก NBT มีคำตอบ
มีค่ะอย่างข้าวเกรียบเนี้ยก็ เมื่อกี้30ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ซื้อ4ถุง เท่าไหร่นะ
4 ถุง 100ไปเลยไหมอ่ะ 4 ถุง
100ค่ะ 4 ถุง 100 ค่ะ
100นะฮะอันนี้จาก10 บาทผมก็ว่าถูกอยู่แล้วนะ
ค่ะก็ไม่ลดหรอกค่ะ
แถมไปแล้วกัน
ค่ะได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวแถมไปนะ
ใจร้าย
อันนี้ปั้นขลิบเอาไว้ไปให้เด็กทาน
ปันเก็บ ค่ะ25วันนี้20 บาทเลยค่ะ
20 บาทเท่านั้นนะฮะเอาติดต่อได้นะฮะหมายเลขโทรศัพท์ที่อยู่ขึ้นให้หน้าจอวันนี้ขอบพระคุณทั้งสองท่านครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
และนี่คือทั้งหมดของรายการ NBT มีคำตอบในวันนี้นะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่ติดตามรับชมพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ
แค่คุณกดโทรมา NBT มีคำตอบให้คุณ